สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแพ็กการ์ดผู้ติดตามครบ100คนกันนะคะ นี่ เราแอบแพ็คไปก่อนนิดนึงค่ะ
ไม่ฉันไม่เปิด ฉันไม่เปิดจนกว่า
นี่ เราจะเอาซองใสใหญ่นะคะ มาใส่ในการ์ดจินบุ๊กนะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแถมสติกเกอร์ต่อเลยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนน้องเรานิดนึง นะคะ น้องเราถามแม่นะคะ โอเค แถมอันนี้ นะคะ อันนี้เลย แล้วก็ หยิบอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็แถมอันนี้เลยอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ yes แล้วก็ เอากล่องมาวางนะคะ กล่องยังไม่มาเลยอันนี้เราคุยกับน้องอยู่นะคะเพราะน้องจะอยากได้สติกเกอร์เรา นะคะ
ไม่ฉันไม่เปิด
นี่ยังคุยไม่เสร็จนะคะ ยังคุยไม่เสร็จอีก เอากล่องมาวางนะคะแล้วก็ หยิบสติกเกอร์ยัดใส่ใน ซองใหญ่เลย ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ใส่ไม่เข้านะคะนี้ใส่ไม่เข้า นานนิดนึงนะคะเพราะใส่ไม่เข้า ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดไม่เข้านะคะ ยัดได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เหลือขั้นตอนเดียว ไปหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ ไปหาอะไรอยู่
มีงู ใช่
แล้วมีเสียงรบกวนน้องแล้วนะคะ แล้วก็ไปหาซองอะไรไม่รู้ กล่องอะไรไม่รู้ นะคะ เพราะว่าเราไม่เห็น นะคะ แล้วก็เอาสติกเกอร์พวกนี้เลยมาใส่
ไป เราอาบน้ำกันอาบเสร็จแล้วเราค่อยมา
นะคะ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปเลย
นี่หนูก็เจ็บหู
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยแม่หู
เอาแล้วไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวให้ดู เนี่ย
นะคะนี่เสียงแม่เรานิดนึง นะคะ นี่ยัดเข้าไปได้แล้วแต่ว่า กระดาษสีขาวหายนะคะ นะคะ เราเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราจะลุ้นอยู่ว่ากระดาษสีขาวจะหาเจอไหมนี่เจอแล้ว แล้วก็ยัดเข้าไปนะคะ ยัดเข้าไปอีก ยัดนะคะ ยัดยัดยัด ค่ะยัดได้แล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ จบแค่